สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
เทศบาลตำบลบางปู จัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรของเทศบาลตำบลบางปู ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายธีรพล ชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรเทศบาลตำบลบางปู ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ศูนย์ประชุม ซี คอมเพล็กซ์ เทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ และวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ จังหวัดสระบุรี จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดลพบุรี โดยมีนางสาวปารณีนาคคำ ปลัดเทศบาลตำบลบางปู กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้าง ในสังกัดเทศบาลตำบลบางปู เข้าร่วมโครงการ รวมทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบเก้า คน โดยการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรของเทศบาลตำบลบางปูในครั้งนี้ มีความมุ่งหวังที่จะยกระดับสมรรถนะของบุคลากร ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณธรรม เพื่อให้สามารถรองรับภารกิจตามบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี การทำงานเป็นทีม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเดียวกัน คือการบริการที่ดีสำหรับประชาชน ตลอดจนส่งเสริมให้บุคลากรใช้ชีวิตในการทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวัน โดยยึดหลักทางสายกลาง เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เทศบาลตำบลบางปู จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรของเทศบาลตำบลบางปูขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเพิ่มความรู้ ประสบการณ์ ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงาน สอง เพื่อให้มีกระบวนทัศน์ วัฒนธรรม และค่านิยมในการปฏิบัติงาน มุ่งเน้นและพัฒนาระบบราชการในการบริการประชาชน โดยยึดหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สาม เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ใหม่ๆ และเพิ่มพูนประสบการณ์ สี่ เพื่อสร้างทัศนคติ เสริมสร้างความสามัคคี การทำงานเป็นหมู่คณะ และมีความสำนึกรับผิดชอบที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ประชาชน ตลอดและต่อองค์กร ห้า เพื่อน้อมนำแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำความรู้มาพัฒนาชุมชนในเขตเทศบาลตำบลบางปู และนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน และชีวิตประจำวัน ภายในงานมีการบรรยายหัวข้อ การเป็นข้าราชการที่ดีอยู่ที่ตัวเอง การบริหารราชการที่ดีตามหลักการทรงงานของพ่อหลวงรเก้า ความพอเพียงในการดำเนินชีวิตของข้าราชการ ภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรจากการเข้าไปมีส่วนร่วมกับสังคม ชุมชน โดยวิทยากร นาวาโทกีรติเทศเจริญ ข้าราชการบำนาญกองทัพเรือไทย
ดู เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วที่ลพบุรีจะไปดูเรื่องสนามกีฬา วันนี้เราพยายามทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสนามกีฬาให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีชุมชน ซึ่งก็จะไปดูสนามกีฬาบางส่วน เราอยากให้ทุกคนคิดแล้วก็เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเอาช่วยกันมาระดมความคิดแล้วก็สร้างเมืองบางปูต่อไปครับคือวันนี้มีเจ้าหน้าที่หลากหลายนะครับมีมีทุกกองมีทุกหน่วยงาน ผู้เข้ารับการอบรมในโครงการเนี่ยประมาณ สี่ร้อย คนนะครับ รวมคณะผู้บริหารด้วย ไปดูสนามกีฬาก็เพื่อสนามกีฬาที่ลพบุรีก็เป็นสนามสนามกีฬาที่ประชาชนได้มาใช้กันทุกวัน เพราะนั้นมันมีองค์ประกอบหลายส่วนที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องอยากให้ไปเห็นภาพจริงนะครับเพราะถ้าเกิดว่าข้างหน้าเราเปิดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่สนามกีฬาในความรู้สึกผมนะครับ มันเป็นทั้งเรื่องสุขภาพ มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจชุมชน มันเป็นเรื่องของการบริหารการ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ
ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ